หมอครับ ผมขอหน้าแบบนี้เลยครับ
โอ้โหแต่หน้าแบบนี้มันทำยากมากเลยนะคะ ถ้าจะให้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะ
แพงแค่ไหนผมก็จะจ่ายครับ ขอแค่ผมได้หน้าแบบนี้
บอย มึงมาทำงานที่นี่วันแรกเนี่ยถ้ามีอะไรสงสัยถามกูได้นะเว้ย
กูขอบใจมึงมากนะเว้ยที่ฝากให้กูมาทำงานที่นี่อ่ะ
อืม
แน็ก นี่ซื้อสูทใหม่มาใส่เหรอทำไมวันนี้แต่งตัวเต็มยศจังเลยอะสูทตัวนี้นายใส่แล้วหล่อมากเลยนะ เข้ากับนายสุด
<laughs> ขอบคุณนะ
ๆอืม
งั้นกูไปทำงานก่อนนะเว้ย
อืม
อืม
แน็กเมื่อไหร่คุณเมย์จะกลับมา
อุ๊ย ขอโทษทีฉันนึกว่าเป็นแน็กอะ เห็นนายใส่เสื้อเหมือนกับแน็กที่ใส่มาเมื่อวานเลยอะเสื้อสูทตัวนี้ฉันจำได้
อ๋อพอดีว่าสูทตัวนี้ฉันซื้อมานานแล้วนะ ซื้อมาสามเดือนที่แล้ว เผลอๆอาจจะซื้อก่อนไอ้แน็กอีกนะ แต่ พอดีไม่ค่อยได้ใส่
อ๋อ
ดูดีไหมครับ
เดี๋ยวดีค่ะ แต่เสื้อสูทคอลเลกชันนี้มันเพิ่งออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่เหรอวะ ซื้อสามเดือนก่อนได้ไง ตอแหลปะเนี่ย
เป็นผู้จัดการนี่มันดีจริงๆเลยนะ มีห้องส่วนตัวตั้งใหญ่โต ไอ้แน็ก หน้าตาก็ดี หน้าที่การงานก็ดี แถมแฟนก็สวย เป็นถึงประธานบริษัท มึงทำบุญด้วยอะไรวะ
เอ้า ไอ้บอย มึงมาทำอะไรในห้องกูอะ
อ๋อ คือ กูเอาเอกสารมาส่งอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย นี่มึงมีชุดสูทคอลเลคชันเดียวกับกูด้วยเหรอวะ
อ๋อกูเพิ่งซื้อมา กูเห็นมึงใส่แล้วหล่อดี ก็ใส่เป็นธีมเพื่อนรักไง มึงว่ากูใส่แล้วดูดีขึ้นไหมวะ
โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะเลยว่ะมึงโคตรหล่อเลย เอองั้นเดี๋ยวมึงเอาเอกสารมาที่โต๊ะกูนั่นแหละเดี๋ยวกูออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึง
โอเค
ตามสบายนะเว้ย
รักกันมากเหรอวะ
อ๋อ ขอโทษนะครับเออใช่คุณแน็กหรือเปล่าครับ
มีอะไร
พอดีมีคนฝากขนมกับดอกไม้มาให้อะครับ
ผมนี่แหละครับแน็ก
อ๋อโอเคเลยครับ
พอดีว่า แฟนฉันเขาซื้อขนมมาฝากเพื่อนร่วมงานทุกคนนะ
จริงเหรอ ขอบใจนะแฟนนายนี่น่ารักมากเลยอะ
เขาคงเห็นว่าฉันมาทำงานที่ใหม่กลัวจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
สบายมาก
อะไรนะครับที่รัก ช่อดอกไม้กับขนมเหรอครับ ไม่จำไม่ได้นะครับ ที่รักปักหมุดผิดหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ชบา เธอเห็นมีคนมาส่งของอะไรให้ฉันบ้างเปล่า
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นใครมาส่งของอะไรเลยอะ
อ่ะ
อะไรวะ
เออพอดีว่าแฟนกูเขาซื้อขนมมาฝากเพื่อนร่วมงานกูทุกคนนะ
แฟนมึงเหรอ นี่มึงไปทำมีแฟนตอนไหนวะเนี่ย
กูมีนานแล้วกูแค่ไม่ได้บอกมึงเฉยๆอะ
หลายนะเนี่ย แล้วช่อดอกไม้นี่แฟนมึงก็ส่งมาให้เหรอ
ใช่ แฟนกูเขาน่ารักนะเว้ยใช่ไหม
เออน่ารัก
จริงแฟนบอยน่ารักมากเลยทุกคนในบริษัทได้รับขนมเหมือนกันหมดเลยอะ ใจดีมากเลย แต่แปลกมากเลยนะที่ขนมเนี้ยเหมือนกับขนมที่นายชอบกินเลยนะที่มันเป็นคอนเฟกต์เมยเองก็ชอบซื้อให้นายกินไม่ใช่หรอเนี่ย
ช่างเถอะงั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ เจอกัน
นะคะ เมยกลับมาแล้ว ไปต่างประเทศมาเหนื่อยเหนื่อยขอกอดหน่อยนะคะ
ได้ครับ คิดถึงคุณมากเลยนะ
โอเคค่ะกำลังจะรีบไปค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะโอ๊ย
โอ๊ย รีบไปไหนเนี่ยชบา
ฉันมีประชุมนะสิ แน็กเมื่อกี้ นายอยู่ในออฟฟิศแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรกันชบาแน็กเพิ่งมาถึง รีบก็ไปทำงานเถอะไปก่อนนะ
แต่เมื่อกี้แน็กใส่เสื้อสีแดงไม่ใช่หรอ
เมย นี่แกเป็นใครเนี่ยทำไมหน้าเหมือนฉันแบบนี้อ่ะ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องถาม ว่าแกเป็นใคร ทำไมหน้าตาเหมือนฉันขนาดนี้อ่ะ เมย ผมคือแน็กตัวจริงนะคุณไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้เลย เมย ผมต่างหากล่ะที่เป็นตัวจริงอ่ะ นี่เราสองคนเป็นแฟนกันนะคุณแยกแยะไม่ออกหรือไง
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
เมย ผมคือแน็กตัวจริงนะ เมื่อกี้เรากอดกันแนบแน่นขนาดนั้นน่ะคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ งั้นเรามาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าใครคือตัวจริง เมย คุณถามคำถามที่มีแต่เราสองคนรู้มาเลยใครตอบได้อะ ก็แสดงว่าเป็นแน็กตัวจริง ส่วนถ้าใครตอบไม่ได้อะก็แสดงว่ามันคือตัวปลอม
โอเคค่ะ งั้นฉันจะถามคุณก่อน เราสองคนเนี่ย เจอกันครั้งแรกตอนไหน แล้วคุณขอฉันเป็นแฟนเมื่อไหร่ได้ยังไงคะ
ถามอะไรของคุณเนี่ย ง่ายมากเลย ก็เราสองคนเนี่ย เจอกันวันประถมนิเทศตอนมหาลัย ส่วนวันที่ผมขอคุณเป็นแฟนเนี่ย คือวันที่สามตอนที่เราเรียนอยู่ปีหนึ่งเทอมสอง ใช่ไหมครับ
แล้วนายล่ะ ถ้าฉันโกรธ นายจะง้อฉันยังไงอะ
ผมไม่รู้ คุณเห็นไหมเมย คำถามง่ายๆแค่นี้มันยังไม่รู้เลย แสดงว่ามันคือตัวปลอม ผมนั่นแหละตัวจริงเมย เมย ผมคือตัวจริงนะเมย เชื่อผมเถอะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าใครกันแน่ คือแน็กตัวจริง นะคะ ฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะ
จริงเหรอเมย ผมดีใจมากเลยอะเมย
โอ๊ย พอสักที หยุดหลอกลวงกันได้แล้ว
หลอกอะไรอะเมย ก็บทพิสูจน์ตอบคำถามผมก็ตอบได้ทั้งหมดอะผมตอบคำถามคุณได้หมดเลยนะคุณจะมาสงสัยอะไรอะมันต่างหากเราที่ตอบไม่ได้แม้แต่คำถามเดียวอะ
ก็เพราะว่าเขาตอบไม่ได้นี่แหละ เขาก็เลยเป็นตัวจริงอะ
ฮะ
ถึงแม้เขาจะเก่งเรื่องการทำงานแค่ไหนอะแต่เรื่องผู้หญิงเขาซื่อบื้อจะตาย เขาไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำอะว่าฉันโกรธเขา แต่ก็เพราะ เขาน่ารักแบบนี้แหละ ฉันก็เลยรักเขาอะ อีกอย่างอะนะ ที่ทำให้ฉันมั่นใจว่านายคือแน็กตัวปลอมเนี่ย ก็เพราะว่า แน็กเขาขอฉันแต่งงานก่อนที่ฉันจะไปต่างประเทศแล้วและที่สำคัญเนี่ย ฉันตอบตกลงเขาไปแล้ว
จะบอกนะ ว่าที่แกรู้เรื่องฉันกับเมยเยอะขนาดนี้ เป็นเพราะว่าแกคือบอยอะ เออ กูคือบอยเอง มึงหยุดยิ้มสักทีดิ กูโคตรเกลียดรอยยิ้มมึงเลยอ่ะ ทุกครั้งที่มึงยิ้มนะเหมือนมึงกำลังดูถูกกู ทำไมวะทำไมมึงต้องเกิดมาดีกว่ากูทุกอย่างด้วยอ่ะ ทั้งหน้าตา ทั้งการงานทั้งภรรยามึงดีกว่ากูตรงไหนวะ เฮ้ย ผมรักคุณมาตลอดเลยอ่ะ คุณก็รักผมบ้างสิ ตอนนี้ผมเหมือนมันทุกอย่างแล้วนะ ผมเหมือนไอ้แน็กทุกอย่างเลยเมย
ต่อให้เหมือนยังไงอ่ะมันก็ไม่ใช่ไง นายไม่ต้องพยายามหรอก แล้วก็ออกไปจากห้องของฉันได้แล้วออกไป
ผมไม่ได้พยายามอะไรเลยเมย ผมแค่ไปทำหน้าทำตาให้เหมือนมัน ตอนนี้ผมดูดีกว่ามันตั้งเยอะผมสูงกว่ามันผมผอมกว่ามัน คุณรักผมเถอะเมย
ต่อให้นายจะไปทำศัลยกรรมให้เหมือนนายแค่ไหน สุดท้ายมันก็ไม่ใช่แน็กไง ของปลอมอ่ะ มันไม่มีทางเทียบกับของจริงได้หรอกนะ แล้วยิ่งเป็นนายเนี่ยยิ่งเทียบแน็กไม่ติดเลย ฉันไม่ได้รักนาย แล้วก็จะไม่รักด้วยเพราะหัวใจของฉันเนี่ยรักแค่นายคนเดียว ฉันพูดขนาดเนี้ย หวังว่าจะเข้าใจนะ
เมยครับ นี่คุณเคยโกรธผมด้วยเหรอ
ก็พูดไปเมื่อกี้ว่าเคยโกรธแต่ไม่เคยรู้ว่าทำไมตอนนี้ยังไม่รู้อีกอ่ะ
ขอโทษครับ คิดถึงจังเลย
ฉันเดินเท่าไรจากตรงนี้กว่าจะไปถึงดวงดาวคำนวณได้เลยกี่กิโลกี่ปีแสงก็รู้เลยความสูงภูเขายาวทะเล